โอ้ มีชาวต่างชาติมาถามด้วยแล้วถามว่าอะไรวะเนี่ย How much แล้วเราจะตอบว่าเท่าไหร่ดี โอ้ยตื่นเต้นจังเลยจะตอบว่าเท่าไหร่ดีเนี่ย300ซาว only จะได้ป่ะว่าตอบแบบนี้ได้ไหมเนี่ย อุ้ยเขาจะเข้าใจหรือเปล่าวะ ถามมาอีกแล้วโอ้ยคราวนี้คำถามยืดยาวเลยจะทำยังไงเนี่ยแปลก็ไม่ได้ Google ก็ไม่ได้ Translate ก็ไม่ได้ตายแล้วโทรศัพท์ก็ไลฟ์สดอยู่โอ้ยตายแล้วเย่แน่ๆเลยเขาถามว่าไงเนี่ยสวัสดีค่ะครูเย็นครูเย็นคะหนูมีเรื่องปรึกษาค่ะเกี่ยวกับเรื่องภาษาเลยเมื่อกี้นะคะครูเย็นหนูอะไลฟ์สดและคราวนี้มีชาวต่างชาติอะเข้ามาถามแต่หนูตอบไม่ได้อะค่ะครูเย็นและทำให้มาดูอีกทีเลยมาดูอีกทีนะคะเขาถามอ้าวตายแล้วสั่งของล็อตใหญ่และสนใจมากๆเลยจะให้ส่งออกไปต่างประเทศครูเย็นคะหนูเลยเสียดายมากเลยตอนนี้ก็เลยไม่อยากพลาดอีกนะคะโอกาสข้างหน้าก็เลยอยากจะถามครูเย็นนะคะมีที่ไหนไหมคะครูเย็นที่จะทำให้หนูอ่ะเก่งภาษาอังกฤษแล้วก็พัฒนาเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเพื่อที่จะได้ขายของให้กับชาวต่างชาติได้อะค่ะครูเย็น
สวัสดีค่ะ มีค่ะทางสกรอำเภอเมืองพะเยาของเรานะคะเปิดรับสมัครท่านที่สนใจอยากจะเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการศึกษาด้านอาชีพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถไปสมัครได้ด้วยตนเองนะคะที่สกรอำเภอเมืองพะเยานะคะ
ค่ะ
หรือว่าทาง Facebook นะที่สกรอำเภอเมืองพะเยานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะอย่าลืมชวนเพื่อนๆไปสมัครเรียนกันเยอะๆนะคะ
ดีเลยค่ะครูเย็นที่สกรอำเภอเมืองพะเยาใช่ไหมคะแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยแล้วสามารถสมัครทางออนไลน์ได้ด้วยใช่ไหมคะดีเลยงั้นเดี๋ยวจะไปบอกเพื่อนๆนะคะครูเย็นเดี๋ยวจะพาไปเรียนเยอะๆเลยค่ะครูเย็นขอบคุณมากนะคะ
ใช่ค่ะ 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 ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ Hi guys, today I am going to sell the community products that our group produced by us. It is a handicraft that has only one of its design. If you interested in our product, please contact me or leave a comment. Products are not expensive. This one, it is only 300 baht. If you buy it, you will help the people in the community to have another source of income. Thank you for your support. Bye guys. Thank you so much. Bye. See you next time.